บุคลากรทางการแพทย์นะครับในหลายจังหวัดนะครับตอนนี้ก็เริ่มบูสต์เข็มสามแล้วนะครับฉีดวัคซีนไฟเซอร์ครับที่รับจัดสรรเพื่อเพิ่มภูมิคุ้มกันสู้โควิด สิบเก้า ที่โรงพยาบาลสมุทรสาครนะครับมีการฉีดวัคซีนไฟเซอร์เป็นเข็มที่สามให้กับบุคลากรทางการแพทย์ซึ่งก็มีทั้งบุคลากรทางการแพทย์เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลรวมทั้งเจ้าหน้าที่ของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสาธารณสุขอำเภอเมืองและจากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพต่างๆในเขตอำเภอเมืองมารับการฉีดวัคซีนเข็มที่สามก็คือ booster นะครับโดยหลักเกณฑ์ครับของผู้ที่มาฉีดนั้นก็คือจะต้องเป็นไปตามกระทรวงสาธารณสุขกำหนดนะครับก็คือผู้ที่ฉีดซีโนแวคนะครับหรือว่าซีโนฟาร์มมาแล้วสองเข็มเนี่ยจะได้ไฟเซอร์เป็นเข็มที่สามครับส่วนใครที่ฉีดเข็มเข็มอื่นมาแล้วเนี่ยหนึ่ง
ค่ะ
หนึ่งเข็มนะครับวัคซีนชนิดอื่นเนี่ยนะครับก็คือจะได้ไฟเซอร์เนี่ยเป็นเข็มที่สอง
อืม
หากยังไม่รับวัคซีนใดๆมาก่อนก็คือจะได้ไฟเซอร์ทั้งสองเข็มเลยส่วนใครที่เคยติดเชื้อแต่ว่ายังไม่เคยได้รับวัคซีนครับก็จะได้ไฟเซอร์เนี่ยเป็นเข็มแรกส่วนกลุ่มที่ยังไม่ได้รับวัคซีนไฟเซอร์ก็คือผู้ที่ฉีดไข้อย่างเช่นซิโนซีโนแวคนะครับหนึ่งเข็มแล้วก็แอสตราเซเนกาอีกหนึ่งเข็มหรือว่าฉีดแอสตราแล้วสองเข็มเนี่ยหรือฉีดซีโนแวคบวกแอสตรามาแล้วเนี่ย หลังจากที่มีการมารับวัคซีนเขาก็จะมีการให้กรอกข้อมูลให้ครบแล้วก็มีการ นะครับเมื่อฉีดเสร็จก็คือจะให้นั่งพักดูอาการก่อนสามสิบนาทีครับก่อนที่จะกลับไปทำงานต่อส่วนรอบถัดไปก็จะเป็นกลุ่มของเจ้าหน้าที่ด่านหน้าที่รองไปจากบุคลากรทางการแพทย์นะครับจากนั้นก็จะมาถึงกลุ่มเปราะบางหกศูนย์แปด
ค่ะ
หกศูนย์แปด ก็คือผู้สูงอายุหกสิบปีขึ้นไปแล้วก็ผู้ป่วยกลุ่มโรคเรื้อรังแล้วก็หญิงตั้งครรภ์อายุตั้งแต่สิบสองสัปดาห์ขึ้นไปครับ
นะคะส่วนที่จังหวัดชลบุรีค่ะคุณชุมพลศรีสำอางประธานสภาเทศบาลตำบลเมืองอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีท่านก็เรียกประชุมสภาสมัยสามัญสมัยแรกนะคะเพื่อที่จะเป็นการขอมติอนุมัติการจ่ายงบประมาณ สิบสอง ล้านบาทเพื่อจัดซื้อวัคซีนซิโนฟาร์มจากราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์จำนวน หนึ่งหมื่นสองพัน โดส ในการประชุมค่ะก็เห็นชอบนะคะอนุมัติงบประมาณจำนวน สิบสอง ล้านบาท หลังจากการประชุมต่อค่ะท่านก็เดินทางไปดูแลความเรียบร้อยนะคะที่ศูนย์พักคอยที่ทางเทศบาลนั้นจัดเตรียมเอาไว้สำหรับรองรับผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ค่ะ
ครับมากันที่จังหวัดจันทบุรีนะครับนายแพทย์ธีรพงศ์ตุนาคผู้อำนวยการโรงพยาบาลพระปกเกล้าก็เดินทางตรวจเยี่ยมครับการฉีดวัคซีนซิโนแวคที่ศูนย์อัญมณีและเครื่องประดับจันทบุรีให้กับประชาชนกลุ่มเสี่ยงเจ็ดโรคเรื้อรังและผู้สูงอายุที่ลงทะเบียนไว้ก่อนหน้านี้นะครับก็บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยดีนะครับพร้อมกันนี้ครับก็ยังได้เปิดเผยนะครับถึงกรณีที่มีการจับตามองนะครับในเรื่องของวัคซีนเนี่ยมีการปล่อยให้กลุ่ม วี ไอ พี หรือไม่นะครับได้รับสิทธิ์ในการฉีดวัคซีนไฟเซอร์เนี่ยหรือไม่นะครับ
อ่า ค่ะ
ซึ่งโรงพยาบาลพระปกเกล้าก็ได้รับจัดสรรมาทั้งหมดเนี่ยแปดร้อยเก้าสิบหก โดสนะครับจากทั้งหมดเนี่ยของจังหวัดเราได้มาทั้งหมดเนี่ย สอง พันสามร้อยแปดสิบห้า โดสครับ โดย แปดร้อยเก้าสิบหก โดสก็จะถูกฉีดให้กับบุคลากรทางการแพทย์ทั้งหมดเลยนะครับ ย้ำเลยว่าเป็นบุคลากรทางการแพทย์ทั้งหมด ซึ่งเป็นกลุ่มที่ได้ทำการลงทะเบียนขอรับไว้กับกระทรวงสาธารณสุข ได้จัดส่งให้ตามจำนวนที่ร้องขอมานะครับ โดยในกลุ่มบุคลากรทางการแพทย์นะครับก็ยังได้แบ่งเป็น สี่ ประเภทด้วยนะครับ ที่จะได้รับวัคซีนก็คือประเภทที่หนึ่งนะครับที่ต้องการ booster ไฟเซอร์เนี่ยเป็นเข็มที่สาม ประเภทที่สองก็คือเป็นที่ต้องการฉีดเนี่ยวัคซีนเนี่ยเป็นเข็มที่สองจากเข็มที่หนึ่งก็คือเข็มที่หนึ่งคุณจะฉีดอะไรมาก็ได้
ค่ะ
แต่ว่าเข็มที่สองเนี่ยก็คือไฟเซอร์ที่จะได้รับนะครับ ประเภทที่สามคือต้องการที่จะฉีดเป็นเข็มแรกเลยนะครับ ก็คือยังไม่ได้ฉีดอะไรมาเลย ก็คือจะฉีดไฟเซอร์เนี่ยเป็นเข็มที่หนึ่งนะครับ แล้วก็เฉพาะไฟเซอร์เนี่ยประเภทสุดท้ายเนี่ยครับก็คือผู้ป่วยที่หายจากโควิด สิบเก้า แล้วมา สี่ สัปดาห์นะครับถึงจะมีการฉีดได้นะครับ ซึ่งทุกประเภทนะครับต้องเป็นบุคลากรทางการแพทย์เท่านั้นนะครับสำหรับเจ้าหน้าที่ส่วนอื่นที่ยังไม่ได้รับวัคซีนมานะครับ ก็จะมีการขอรับในรอบถัดไปนั่นเองครับ
สัปดาห์ที่แล้วนะครับเราได้มา แปดร้อยเก้าสิบหก โดส เราฉีดหมดเลยเป็นเจ้าหน้าที่เราทั้งหมดนะครับไม่มีกลุ่มอื่นเด็ดขาดเลยนะครับแต่จริงๆถามว่าบุคลากรของเรามีความต้องการไฟเซอร์เท่าไหร่ณขณะนี้ถ้าเรารวมทั้งสี่กลุ่มนะครับคือตอนแรกมันประกาศแค่กลุ่มแรกที่เราไปขึ้นทะเบียนแล้วเขาก็ส่งมาให้ประมาณแปดร้อยเก้าสิบหกโดสแต่ขณะนี้เราได้สำรวจเพิ่มเติมว่าเอ๊ะในกลุ่มที่ยังไม่ได้ฉีดมีกี่คนกลุ่มที่ฉีดเข็มหนึ่งไปแล้วแล้วกลุ่มสองบางคนเขาต้องการแอสตราแต่ครั้งนี้เขาขอเปลี่ยนเป็นไฟเซอร์ก็มีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรารวบรวมได้ทั้งหมดประมาณอีกเจ็ดร้อยคน ส่วนที่ขอใหม่ไปก็กระทรวง แจ้งมาชัดเจนแล้วครับว่าได้ทุกคนนะครับเพียงแต่ว่ารอการจัดสรรเพราะครั้งแรกนี้ไม่ได้จัดสรร ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะมีบางส่วนที่มีรายชื่อตกหล่นไปบ้างหรือมีใครที่ต้องการเปลี่ยนใจเพิ่มเติมมาแต่ต้องอยู่ในหลักเกณฑ์สี่ข้อของกระทรวงตรงนี้เราทำรายชื่อไปหมดแล้วแล้วก็รอกระทรวงจัดสรรมาแล้วก็จะฉีดเพิ่มเติมให้ครับไม่มี วี ไอ พี แน่นอนครับ
นะคะไปดูไฟเซอร์ที่จังหวัดตราดกันต่อนะคะที่ศาลาประชาคมจังหวัดตราดก็มีการฉีดวัคซีนเป็นไฟเซอร์เนี่ยค่ะหกร้อยเจ็ดสิบแปดโดสซึ่งเป็นการ booster เข็มที่สามนะคะให้กับบุคลากรทางการแพทย์เจ้าหน้าที่สาธารณสุขและอสมที่เป็นด่านหน้าในการปฏิบัติงานด้านโควิด สิบเก้า ที่ช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมาได้รับการฉีดซิโนแวคเข็มที่หนึ่งและเข็มที่สองมาแล้วนะคะก็ถูก booster เข็มที่สามด้วยไฟเซอร์ โดยในการฉีดบริการในการบริการฉีดวัคซีนป้องกันครั้งนี้เนี่ยนะคะทางคุณณัฐพงษ์สงวนจิตรองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดหัวหน้าจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ จังหวัดตราดก็ได้นำบรรดาจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ รวมทั้งเจ้าหน้าที่สาธารณสุขและโรงพยาบาลตราดมาร่วมอำนวยความสะดวกค่ะให้กับผู้ที่เข้ารับวัคซีนด้วยนะคะ